ค่ะฮาโลเจน แล้วก็ของเดิมทุกอย่างโอเคให้หมด คนเลย
ก็อยากให้เพิ่นเอาสีบอลบอลกับไม่เอา
อธิบายเรื่อง ใครขับนะคะลูกชาย
ก็จะใช้ด้วยกันน่ะ เพราะว่า เผื่อคนนู้นคนนี้แม่ก็ใช้อ่าอันนี้ด้วย
นี้ warranty รับ สามปีหนึ่งแสนโลนะคะ ถ้าหมดสามปีลูกค้าอยากซื้อ เอ เอฟ พี เพิ่มก็ได้ความคุ้มครองแบบเวลาวิ่งมันก็จะอะไรมันก็จะเบิกถึงได้ง่ายขึ้น สาม
สาม
พ่อผู้เฒ่าชอชิงสองเก้าหนึ่งจ้ะถึงถึงเลขปัจจุบันแล้วมูนี่เขาจะเปิดล็อก
เก้าสองสองเก้าหนึ่ง
จ้ะเนี่ยเขาจะเขียนเลยว่าสองเก้าศูนย์ถึงสองแปดศูนย์เนี่ย
สามสิบเอ็ดมีนา
จ้ะ
คือถึงเลขนี้
แมนจ้ะ สวัสดีค่ะโอ้ ไหวนะผมพัน สวัสดีค่ะกลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะวันนี้นะคะโอก็มาส่งรถนอกสถานที่อีกแล้วนะคะลูกค้าก็จองออนไลน์อีกเช่นเดิมเลยค่ะและโอก็มาส่งรถถึงหน้าบ้านเลยนะคะมากับเจ้ารุ่น Ranger XL Plus Sport นะคะตัวแคปยกสูงนั่นเองนะคะตัวนี้ราคาขายอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะชุดที่โอจัดโปรให้ลูกค้านะคะมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเลยนะคะจะเท่ขนาดไหนเดี๋ยวตามมาดูเลยดีกว่าค่ะ สำหรับเจ้ารุ่นนี้นะคะลูกค้าเน้นในเรื่องของหน้ากันชนเหล็กนั่นเองค่ะโอก็เลยเลือกเป็นกันชนเหล็กของ KTC ให้นะคะนี่เลยนะคะลูกค้าอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับกันชนเหล็กยี่ห้อนี้เนาะกันชนเหล็กหน้านะคะหลายแบบเลยนะคะลูกค้าสามารถแคปรูปนะคะส่งให้โอดูได้โอก็จัดตามสเปคที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะอันตัวนี้โอก็เลือกเป็นของ KTC นะคะจะมีเขา ยื่นออกมาด้านบนแบบนี้เลยนะคะแถมห่วงแดงให้เช่นเดิมค่ะสองห่วงนะคะอยู่ด้านหน้าแล้วก็แน่นอนค่ะไฟตัดหมอกโอก็แถมให้ด้วยค่ะแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะอันนี้โอก็เลือกให้เป็นสีดำด้านค่ะให้มันรับกันกับสีตัวรถนั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของสกู๊ปค่ะแน่นอนสกู๊ปแรดมาอีกแล้วค่ะก็เลือกเป็นสีดำด้านตัดกับสีดำเงาให้มันลงตัวกับรถมากที่สุดนะคะในเรื่องของชุดแต่งชุดนี้นะคะแล้วก็นี่เลยค่ะไฟหน้ามัสแตงเหมือนเดิมเลยนะคะอันนี้เราก็แถมให้นะคะเป็นไฟ daylight projector นะคะแล้วก็ครีบฉลามแล้วก็มีวงแหวนด้วยนะคะแล้วก็ชุดครอบโอก็ใส่ให้เป็นชุดครอบสีดำด้านทั้งคันเลยนะคะเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ มาดูด้านข้างกันต่อค่ะ ในส่วนของด้านข้างแน่นอนค่ะ ซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วแบบมีหมุนนั่นเอง อันนี้เราก็จัดทำเพื่อให้มันเข้ากับชุดกันชนหน้าด้านหน้านะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ลูกค้าก็เลือกลายนะคะ โอก็มีลายส่งให้ลูกค้าเลือกนะคะ ลูกค้าก็เลือกลายนี้มานะคะ มาพร้อมกับยางนะคะ ยี่ห้อของ Maxxis นั่นเองนะคะ หน้ายางจะอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ ส่วนยางนะคะ โอก็มีให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Hankook Maxxis หรือว่า Monster นั่นเอง ในส่วนของลายสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าก็เลือกลายนี้มาให้โอค่ะ เป็นคำว่า Ranger นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ เป็นลายสาดโคลนที่ไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็ดูเข้ากันกับตัวรถดีนะคะ ในส่วนของเบ้ารองมือนะคะอันนี้โอก็แถมให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกันศาสตร์ค่ะ อันนี้เราก็แถมพิเศษให้เลยนะคะ ในส่วนของราวหลังคาเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้โอก็ติดตั้งพิเศษให้นะคะ เป็นสีดำด้านนั่นเอง แล้วก็รวมถึง ที่ครอบฝาน้ำมันนะคะ อันนี้โอก็แถมพิเศษเพิ่มให้ไปนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายค่ะ มีอะไรที่พิเศษบ้าง ในส่วนของชุดคู่นะคะ roll bar เหล็กและกันชนเหล็กแน่นอนค่ะ โอก็เลือกของ Outlander อีกเช่นเดิมนะคะ roll bar เหล็กโอก็เลือกแบบมีห่วงยึดสัมภาระสองห่วงนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม ด้านบนค่ะ ในส่วนของกันชนเหล็กนะคะ อันนี้เราก็เลือกเป็นกันชนเหล็กของ Outlander นะคะ มาพร้อมกับห่วงแดงสองห่วง แล้วก็มีไฟสองปลายให้ด้วยค่ะ ในส่วนของฝาท้ายด้านท้ายนะคะ ชุดครอบไฟท้ายทั้งสองฝั่งนะคะ โอก็ครอบเป็นสีดำด้านรวมถึงปลายดาบด้วยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ที่สาดโคลนมาถึงด้านหลังนะคะ อันนี้เราก็ติดเพิ่มให้ลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของคำว่า Ranger ด้านท้ายตรงนี้นะคะนี่ติดมากับตัวรถอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ในส่วนของนี่เลยค่ะ ของเดิมนะคะ โอก็ส่งกลับคืนลูกค้าทุกชิ้นเลยนะคะนี่ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ซื้อรถกับโอ โอส่งกลับคืนทุกชิ้นค่ะ ไม่มีเก็บไว้กับโอแน่นอน ในส่วนของด้านในนะคะ แน่นอนค่ะ ชุดเบาะหนังนะคะ โอก็จัดทำให้ด้วยนะคะ นั่นก็คือเป็นเบาะหนังดำเดินด้ายสีดำนั่นเองนะคะ มาดูในส่วนของจอกันบ้างนะคะ ในส่วนของจอโอก็เปลี่ยนให้ด้วยนะคะ นั่นก็คือเป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนั่นเองค่ะ จอรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเล่น YouTube Facebook หรือว่าดูหนังฟังเพลงขึ้นบนหน้าจอนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เป็นกล้องบันทึกหน้ารถแล้วก็มีกล้องถอยจอดให้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวชุดแต่งรอบคันนะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus แคปยกสูงของโอนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจชุดแต่งแบบนี้นะคะ ที่โอรีวิวเลย สามารถแคปรูปทักหาโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไปให้นะคะ โปรแคมเปญดีๆ ยังมีรอลูกค้าอยู่เยอะเลยนะคะ โอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งเท่ๆแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ